ธรรมชาติพันแปร แน่นอนแล้ว คงไม่แคล้วต้องลำบากยากนัก หนา เหมือนสัญญาณเตือนให้ ว่าให้มา รอเวลา คงไม่รอดพาวด ไว้ ดังพญามัจจุราชอาฆาตแค้น แล้วตอบแทนความโกรธสุดโหดน่า ร้าย จ้อง เผาลานต้นน้ำตามสบาย ไม่สลาย ลามไป คลายไฟ เย็น หากต้นไม้ถูกตัดหาย แล้วตายหมดอนาคตลูกหลานเรา เศร้าแสน เข็ญ ไทย หุ่นลัง ต้องอยู่ สู้ ลำเค็ญ หรือว่าเป็นกรรมเก่า พวกเรา ทำ บางโทษดินโทษฟ้า ว่าแสนชั่วบางโทษมัวถึงเทวาเข้ามา ซ้ำ แท้จริงแล้วมนุษย์คือผู้ทำ ความเจ็บช้ำครั้งนี้ มีที่เออมา ด้วยอาชีพของเรา ชาวมนุษย์ยังไม่หยุดดิ้นรนต้องคน หา ที่ดินไว้ คลายเสบียงเลี้ยงชีวา ย บางโคนไม้ ทำลายป่า หา เลี้ยงตน นี่และเหตุอุทกภัย ได้ มาถึง หากไม่ดึง ปลูกป่าไว้ ต้องไร้ พร ธรรมชาติไม่หวนฟื้น ถิ่นตน เราผู้คนเหมือนได้ ตายทั้ง เป็น เออ ลวงเรา รู้การก่อนตอนข้างหน้า หวัง ฟื้นป่า ไม้ ได้แล้วเห็น มีป่าไม้ หวน คืนมา หาร่มเย็น ธรรมชาติให้เป็นเช่นก่อนเออมา จึงเตือนให้พี่น้องไทยตื่นได้แล้วคืนรากแก้ว สู่ดิน สิ้นกัง คา รวม แรงใจ กันด้วย ช่วย นำพา เร่งปลูกป่า มีคุณล้ำทำแน่ นอน ปีสองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีที่ พี่น้องไทย ได้บท สอน น้ำหลากล้นท่วมไรนา ราษฎร เอ่ย ทั้ง นครดูน่ากลัวทั่วถิ่น ไทย มีพายุพัดผ่านหลายลูกนักไม่ หยุดพักมีฝน น้ำล้น ไหล น้ำท่วมทน ล้นหลากภาคเหนือไทย แล้วหลากไหล ลงมา หาภาค กลาง เขื่อนที่เก็บกักน้ำไว้ ไม่ อาจต้าน น้ำไหลผ่านบางชมสี ที่กันแนวควาง ไหล ล้นท่วมพี่น้องไทยในภาคกลาง เหนือ ตอนล่างนครสวรรค์ นั่นเออ น้อง เออ สิงห์บุรีอ่างทองนครปฐม ลพบุรีจม กลับกลายกลายบึง น้อง ท่วมสุดหัว ถึงหลังคา น้ำตานอง เอ่ย ทั้ง ข้าวของ รถมาคัน พลันจม ไป ที่ชายนาทคืนคม จมไปทั่วเมืองสุพรรณบรรหารกลัวไม่แจ่ม ใส อายุทยาทั้งแผ่นดินสิ้นหายไป ปทุมธานี อยู่ไม่ไกล น้ำไหล มา ทั้งข้าวของจมสิ้น มิใช่น้อย วัดเจดีย์หอย สูญสิ้น ของมีค่า แหล่งท่องเที่ยวทั้งของดี มีราคา เมื่อน้ำมา ทำลายสิ้น ทุกชิ้น อัน ถึง เมืองนนท์ล้นทั่วบางบัวทองจนพี่น้องไรที่อยู่ดูเหมือน ฝัน รอบเมืองกรุง ยุ่งยากน้ำลากพลัน เห็นทั่วกัน ดอนเมืองเครื่องบิน จม บนถนน รถเรือแล่นกวักไกว เป็นไปได้ รถเรือแน่น แล่นเสียง คลม น้ำไหลแรงพัดเรือห่างบ้างก็จม สุดระทม มีตายหลายร้อย คน บางอุ้มลูกจูงปู่ย่า ออกจากบ้าน บางลุยน้ำเดินผ่าน ตานใจ ฝน มองมือลอยยากแค้นแสน อับจน เอ่ย นี้ให้พ้น น้ำท่วมบ้านผ่านหลังคา ลูกเล็กร้องเสียงคลม หิวนมหนักแม่ หยุดพักสงสารลูกเป็นนักหนา อุ้มปลอบควัน ทนอีกหน่อยนะลูกยา ไม่รู้ว่า หาที่ไหน ให้ลูก กิน น่า เศร้าใจ ลาย รอยตายวายชีวิต ไม่ น้อยนิดสูญเสีย ซึ่งทรัพย์ สิน ชั่วชีวา หา เก็บออมพร้อมมีกิน ต้องสูญสิ้น หายวับไปกับ ป่า ทิ้งบ้านช่องต้องร้างให้ ว่างเปล่า ไรคนเฝ้า ไม่คืนอยู่ สู่ปัญหา ไม่มีน้ำขาดอาหาร ทั้งยูกยา เพื่อนพึ่งพามูลนิธิมิรอ รี แมวหมูหมา สัตว์น้อยใหญ่ ให้ เดือดร้อน ที่หลับนอนยืนนั่งทั้งทุกที่ ต้อง หิวโหย ขา ดอาหาร เลี้ยงชีวี บางโชคดี มีคนช่วย ด้วยใจบุญ ภาคอีสาน ภาคใต้ท่วมหลายจังหวัดเห็น เด่นชัดขาดป่า มาเกื้อ หนุน พ่อ หลวงเรา สอนไว้ ป่ามีคุณ ป่าไม้นุนกันอุทกภัย ได้อย่าง ดี มีที่ว่างแห่งใด อย่าได้เว้น ความร่มเย็น ปลูกป่าเพิ่มเสริมราศี รวม ใจปลูกทุกจังหวัดทั่วธานี อุ้มน้ำดีกวางน้ำให้ ได้เจือ จุน เออ ที่เด่นชัดวัดโรงเรียนพากันช่วย พระร่วมด้วย ที่ศาลา เกื้อ หนุน ที่ หลับนอน ใน โรงเรียนวัดบางนางบุญ แสนอบอุ่นครูอาจารย์ท่านเมต ตา ศูนย์พักพิงสิ่งของรักท่าน จัดให้ พักผ่อนได้ หลับนอนผ่อนปัน หา มีอาหาร น้ำดื่ม รมโมยา เอ่ย พระเทพรัตนราชสุดา ท่านปรา ณี โรงพยาบาลหลายแห่งช้ำน้ำท่วมแช่ ท่วมจนแย่ต้องย้ายคนไข้เออนี้ โกลาหล คนไข้หนักชักไม่ดีเออ ต้องย้ายที่ไปรักษา ทั่วหน้า กัน ถึงคราวทุกข์เดือดร้อนอ่อนแก้ไข พี่น้องไทยทั่วถิ่นรวมรวมลง ขัน บริจาคทรัพย์สิ่งของ ต้อง ช่วยกัน ยามคับขัน พี่น้องไทยช่างใจบุญ ประชาชนคนทั่วไป ได้รวมช่วย ตำรวจด้วย ทหารแข็ง แรงอุดหนุน มูลนิธิสมาคมชมรมใจบุญ ป้องกันภัยนุนสตรีอาสา มาช่วย กัน ท่านพ่อหลวงพระราชินีราชวงศ์ทุกพระองค์ทรงช่วย ด้วยแข้ง ขัน พระราชทานทุ่งยังชีพได้ ทันการ พร้อมอาหาร น้ำดื่มชนปลื้มเอ ใจ ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกทุกท่าน รวมประสานรายงานข่าวเข้าแก่ ใคร หุ่นสรยุทธรายงานสดรวดเร็วไว พี่น้องไทยลำบากยากสิ้น ดี เหล่าศิลปินนักร้องและดารารวมตัวมาช่วยกันไม่หัน หนี เสีย สละมาด้วยใจ ในทันที ข้าวของมีพร้อมแรงใจ ไปช่วย กัน ทุกจังหวัดทั่วประเทศไม่รอช้า ท่านผู้ว่านำคนไปขมีขมัน ทั้งสิ่งของ นำไปด้วย ร่วม ช่วยกัน เรื่องสำคัญผ่อนร้อนทุกข์ ให้สุข ใจ ที่เมืองจันทร์มีพระครูผู้สูงส่ง ความจำนงต้องช่วยไทยให้แจ่ม ใส ท่านพ่อเขียน วัดกะทิงรู้ทั่วไทย คิดชะกูดพระพุทธบาทใหญ่ ใครชื่น ชม มหา อุทกภัย ใหญ่หลวง ในครั้งนี้ พอ เขียนดี ช่วยเต็มใจ ได้เหมาะ สม พี่น้องไทยที่มีทุกข์คลายระทม หาย โศกตรม ยิ้มได้ ใจมัน คง เราชาวไทยควรคำนึงถึงเรื่องนี้ ยามอยู่ดี วัดว่าไม่ ประสงค์ คราวทุกร้อนต้อง พึ่งวัดเป็นมั่นคง คราวตายลง ห้ามเข้าวัดชัดทุก คน ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ มอบสิ่งดี พี่น้องไทย ทุกแห่ง หน การงานดี ชีวิตสุขทุกทุกคน ให้ หลุดพ้น หายโศกไรโรค ภัย ขอ บารมีพระสยาม เทวาธิราช ให้แคล้วคลาดจากเรื่องร้าย กายใจ ใส ไทยรู้รักสามัคคีมีทั่วไทย แผ่น ดินไทยสุขสดชื่นทุกคืน วัน